สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตัมแตงยั่วๆนะคะ ตัมแตงยั่วๆ เห็นไหมคะ ยั่วมากเลย นั่งดูโทรทัศน์นะคะ นั่งไปนั่งมา น้ำลายไหลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัมแตงยั่วๆ เห็นไหม ง่ายๆนะคะ ตัมแตงยั่วๆ คือเสียงขูดครก <laughs> ยั่วๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่คือเส้นมาม่านะคะ ใส่ไปเลย นี่ วันนี้งด <coughs> วันนี้งดกุ้งนะคะ ก็ใช้ไข่แทนนะคะ ใช้ไข่ต้มนะคะ วันนี้ใช้ไข่ต้มแทนนะคะ เพราะว่านั่งดูคลิปตะกี้เนี่ยให้เพื่อนนะคะ แล้วก็เขาก็ตำแตงแล้วก็ใส่ทำอย่างนี้แหละ แล้วก็เห็นเขานั่งนั่งทานน่าอร่อยทีนี้เราก็น้ำลายไหลไปด้วย แล้วก็จัดเลยนะคะ นี่นะคะตัมแตงนะคะยั่วๆนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูนะคะว่ายั่วแค่ไหน จะได้หายเจ็บคอนะคะ ปกติเวลานี้จะไม่ทานอะไรนะคะ จะไม่ทานนะคะ แต่เนี้ยก็นะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ขนมจีนไม่มี ก็ใช้มาม่าแทนนะคะ มาม่าไข่ต้มนะคะผักยั่วๆมีผักเยอะนะคะ วันนี้เมื่อเช้านี้ไปตลาดไปซื้อไข่มานะคะ ไปซื้อไข่มา เดี๋ยวลองชิมให้ทุกคนดูนะคะ ปกติไม่เคยทานอะไรให้ใครดูนะ <laughs> เป็นคนที่ง่าย ๆนะคะ รู้สึกว่ามันยั่วมากนะคะ ทุกคน ยั่วจริง ๆ เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยั่วด้วยกันนะคะ อร่อย คล้ายๆกับตำซั่วนะคะคล้ายๆกับตำซั่ว จะได้หายเจ็บคอนะคะ ทุกคนคะดูเส้น เห็นไหมคะ ไม่สามารถใช้มือได้นะคะเพราะเล็บยาว ยั่วๆอร่อยดูคลิปคนอื่นเป็นเหตุนะคะ ก็เลยอยากทานแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าไม่ทานเผ็ดนะคะ เห็นไหม อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ขอโชว์ อร่อยมากเลย ยั่วๆ นะคะ บ๊ายบาย ปูนปูน